อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกันที่คุณกรภัทรวรเชษฐ์นะครับหัวหน้าสายงานวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับ คุณกรภัทรครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุภชัยครับผม
ครับ สวัสดีครับ
อ้าวสองวันทำการสุดท้ายแหมสัปดาห์นี้มีวันหยุดโผล่มาตรงกลางสัปดาห์พอดีนะฮะดูต่างประเทศเนี่ย bond yield ก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับ dollar index ก็แข็งค่าขึ้นดูตลาดเอเชียก็จะตอบรับเป็นลบนะฮะสืบเนื่องจากตลาดนิวยอร์กช่วงเช้ามืดตามเวลาในบ้านเรานะฮะเช้านี้ที่ผ่านมาของไทยเราลงมาประชิดแนวรับละ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด เอายังไงต่อแล้วมันจะเคลื่อนตัวไปอย่างไร
ครับคือต้องบอกแบบนี้ครับว่าตอนนี้ตลาดกำลัง ปรับตามความเสี่ยงนะครับเรื่องตัวเลขเศรษฐศาสตร์ที่แข็งแรงเนี่ยจริงตลาดตอบรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
แต่มีเรื่องหนึ่งครับที่ตลาดเองเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจก็คือคะแนนความนิยมคุณทรัมป์
อืม
ดูสูงขึ้นเรื่อยๆนะนะครับถ้าเราดูผล
อืม
survey ที่เป็นกลางเนี่ยต้องบอกว่าบีบ gap กับคุณกมลาแฮร์ริสแคบลงมาเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด เอง
อืม
เพราะฉะนั้น swing state มีผลเยอะมากนะครับแล้วตลาดเองเนี่ยเวลาเจอความไม่แน่นอนภาพเนี่ยตลาดจะกังวลครับว่าเอ้ยถ้าทรัมป์มาเนี่ยอ่านล่วงหน้าว่านโยบายจะเป็นยังไงนะครับ
อืม
ไม่จะเป็นตัวทรัมป์แบบ red wave หรือว่าทรัมป์ครองในส่วนตัวประธานาธิบดีแล้วก็ในส่วนตัวสภาบนอาจจะไม่ได้เลยก็ตามแต่เนี่ยนะครับแต่ภาพหนึ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าทรัมป์มาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเห็นเงินเฟ้อเร่งขึ้นนะครับนโยบาย American First เองเนี่ยก็จะสนับสนุนการลงทุนในสหรัฐ ในภาพรวมเองมันก็กลัวภาพว่าวงจรดอกเบี้ยมันจะลงช้านะครับดอลลาร์ก็เสี่ยงแข็งขึ้นจาก base case นะแน่นอนภาพนี้ตลาดกำลัง adjust อยู่นะครับก็ทำให้ตัวค่าเงินเอเชียในส่วนใหญ่ก็อ่อนค่ามากกว่านะครับ fundamental ที่ควรจะเป็นนะครับเพียงแรกนี้เองตลาดหุ้นไทยก็อยู่ในช่วงการที่พยายามจะสร้างฐานนะครับเพราะว่าเซ็ตไทยเนี่ยนะครับมันจะมีหลักหนึ่งสี่หกหนึ่งนะครับคือจริงๆถ้าเกิดแถวๆหนึ่งสี่หกเก้ามันรับอยู่แล้วมันดีดกลับได้นี่ถือว่าเซ็ตแข็งมากนะแต่ว่าดู
อืม
อืม
อาการละอาจจะถอยไม่ได้อีกหน่อยนะครับหนึ่งสี่หกหนึ่ง
อืม
หนึ่งสี่ห้าสามตัวนี้นะครับมีโอกาสที่เซ็ตเองจะมาสร้างฐานแถวๆนั้นส่วนแนวต้านด้านบนนี้อยู่ที่หนึ่งสี่แปดเจ็ดนะครับปัจจัยภายในโดยรวมจริงเราไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับเรื่องตัวแผนการลงทุน เรื่อง Data Center ก็ยังคงขยายตัวต่อเนื่องแล้วก็มีจิตวิทยาบวกในเรื่องตัว NVIDIA เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ภาพของตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยก็อยู่จุดที่กำลังค่อยๆขยายตัวดีขึ้นนะครับ ผมเห็นภาพของตัว ไอ เอ็ม เอฟ ที่ปรับ จี ดี พี ไทยลงนะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยจริงการปรับลงเขาเนี่ยเป็นการปรับลงเพราะว่าประเมินเศรษฐกิจจีนแผ่วลงนะครับ
อืม
คือ ไอ เอ็ม เอฟ ยังไม่ได้ใส่ตัวเลขการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนต่างๆเข้ามานะครับแต่ว่าตัวเลขเดิมของ ไอ เอ็ม เอฟ ก็มองไทยดีอยู่แล้วนะครับคือมองปีนี้โต สองจุดแปด ปีหน้า สามเปอร์เซ็นต์ มากกว่าสำนักวิจัยต่างๆด้วยซ้ำไปมันเลยเป็นจุดที่บ่งชี้ว่าจริงๆโครงสร้างภายในเนี่ย
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ มองเราเหมือนเดิมแหละนะครับแต่ว่าจะโตมากหรือน้อยกว่านี้ก็มองจีนนะครับว่าเอ๊ะมันจะดีหรือแย่แต่ว่าที่ผ่านมาเขามีการอาจจะปรับจีนลงมานิดหนึ่งครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมครับที่ทำให้ตัวตลาดหุ้นไทยวันนี้น่าจะเป็นภาพการพยายามสร้างฐานครับผม
อืม
อืมแต่สำคัญของจีนนี่คือ ไอ เอ็ม เอฟ ยังไม่ได้ price in นะเรื่องของมาตรการกระตุ้นรอบล่าสุดนี้เข้าไปด้วยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับเขายังรอดูอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่เราทราบกันแหละว่าสุดสัปดาห์นี้
อืม
นะครับก็การประชุม เอ็น บี ซี ของจีนเองเนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสที่เห็นนโยบายการคลังออกมานะครับซึ่งตลาดรอเม็ดเงินนะครับว่าอีกงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ
อืม
supplementary budget เนี่ยไซส์จะประมาณเท่าไหร่นะครับหนึ่งล้านล้านหยวนสองล้านล้านหยวนหรือสามล้านล้านหยวนเป็นสิ่งที่ตลาดจับตาดูอยู่ครับผม
อืมอืมอืม
อืมนะครับ
คุณกรภัทรมีประเด็นใหญ่นะฮะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอฟ ดี ไอ นะฮะเอ่อแล้วก็แน่นอนน่าจะทำให้หลายบริษัทนะฮะในตลาดหุ้นไทยเนี่ยได้รับประโยชน์ไปด้วยกรณี
ครับ
NVIDIA ตรงนี้คุณกรภัทรมองอย่างไร
ครับอันนี้ต้องบอกว่าอันแรกเนี่ยนะครับเรา นึกภาพง่ายๆว่าเอ่อปีที่แล้วนะปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็นายกรัฐมนตรีของเรานะครับ คนคนเดิมนะคุณเศรษฐาเนี่ย
คุณเศรษฐา
ได้มีโอกาสคุยกับตัวเจนเซ่นหวงหลายคนจะเห็นภาพนั้นนะครับแล้วเราก็เห็นว่าบริษัท tech company ใหญ่ๆเริ่มเข้ามาในบ้านเรามากขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตัว NVIDIA ตอนนี้นะครับระดับ ซี อี โอ มาเนี่ย
อืม
แสดงว่าต้องมี plan อะไรบางอย่างที่อยากจะลงทุนในบ้านเรา
อืม
ในเบื้องต้นอยู่แล้วต้องมี plan ที่อยากจะลงทุนในเบื้องต้นอยู่แล้วจะมากจะน้อยนั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะอันนี้สำคัญเลยครับที่เราต้องตามดู
อืม ครับ อืม อืม
รัฐบาลไทยเนี่ยจะพยายามที่จะหารือนะครับ support NVIDIA เพื่อดึงโอกาสด้านการลงทุนมาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ในเบื้องต้นสิ่งที่เราคิดเนี่ยนะครับน่าจะมีแน่ๆก็คือศูนย์
อืม
อาร์ แอนด์ ดี นะครับซึ่งก็เป็นอันหนึ่งที่
อืม
NVIDIA เนี่ยครับมักจะใช้ในการที่จะไปกระจายฐานนะครับในประเทศต่างๆนะครับถ้ามี อาร์ แอนด์ ดี มาก็ถือว่าค่อนข้างดีละ
อืม
มันทำให้เกิดภาพของตัว เอ ไอ adoption เนี่ยทำได้เร็วแล้วก็เร่งตัวมากขึ้นแล้วก็จะเป็นจุดเริ่มต้นครับของการเร่งพัฒนา Infrastructure Technology ของไทยให้มันเร่งเติบโตมากขึ้นนะครับแต่ถ้าถึงขั้นผลิตชิปเลยเนี่ยอันนี้ต้องบอกเป็นบวกบวกมากๆนะครับเพราะว่า
อืม อืม
นอกจากสหรัฐเองเนี่ยนะครับประเทศใหญ่ๆที่เขามีการลงทุนการผลิตชิปหนึ่งก็คือไต้หวันนะครับ
อืม
ไซส์ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับสองก็คืออิสราเอลนะประมาณสักสามร้อยห้าสิบล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเกิดเรา สามารถคุยเจรจาแล้วเขามองว่าเรามีศักยภาพที่เขาเลือกเราการผลิตชิปด้วยอันนี้ภาพบวกอันนี้ก็ต้องตามดูกันครับว่าขอบเขตความร่วมมือในภาพรวมจะออกมารูปแบบไหนแต่ในภาพรวมทำให้เราเห็นว่า
อืม
mega theme ของพวก Data Center นะครับในระบบ Ecosystem เนี่ยกำลังเร่งขึ้นจริงๆแล้วเราก็อยู่ในกลุ่มที่มีศักยภาพที่เขาสนใจครับผม
อืม อืมโอเคก็ยังไงคือต้องรอดูใช่ไหมฮะว่าไอ้ขอบเขตอย่างที่คุณกรภัทรบอกว่าการลงทุนมันจะ เอ่อลงมาลึกขนาดไหนแล้วก็แผ่วงกว้างไปได้มากน้อยเอ่ออย่างไรแต่ทีนี้ในแง่มุมของการเก็งกำไรมีโอกาสไหมที่ว่าบรรดาหุ้นที่เกี่ยวข้องหรือมีโอกาสจะเกี่ยวข้องอาจจะวิ่งตอบรับเป็นบวกก่อนในช่วงสั้น
ครับมีโอกาสแน่นอนครับคือตลาดนี้ก็จะเก็งก่อนนะครับทั้งในเรื่องตัวโอกาสที่เขาจะมาลงทุนพวกนิคมอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มที่ ได้ประโยชน์จาก Data Center หรือว่าอาจจะเป็นภาพของการร่วมนะครับพัฒนานะครับหรือว่าสร้าง Data Center ใหม่ๆ อย่างพวก Mobile Operator นะครับ ADVANC Gulf จี เอส จี พี เอส ซี True พวกนี้นะครับก็ได้ประโยชน์เชิงบวก เช่นเดียวกับตัว พวกที่แผนจะลงทุนอย่าง เอส ซี พี ไอ นะครับ
อือฮึ
ส่วนตัวที่เป็นพวกชิ้นส่วนนะครับ Delta Qualcomm อะไรพวกนี้ก็เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์เชิงบวก แล้วก็จะลามไปถึงตัวพวก เรียกว่าต่อยอดนะต่อยอดไปถึงตัวกลุ่มพวก
อือฮึ
เตรียมระบบฐานข้อมูล Data นะครับพวก
อืม
Barrier Bluebik นะครับและอีกตัวหนึ่งที่ดูเหมือนเขาเนี่ยนะครับมีความร่วมมือกับตัว NVIDIA อยู่ระดับหนึ่งก็คือ แอล ที เอส อันนี้ก็มีโอกาสครับที่ตลาดเองจะเก็งกำไรหุ้นชุดนี้นะครับมีภาพของการที่จะ outperform ขึ้นมาในระยะสั้นก่อนครับผม
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ถ้าดูจากธีมนี้แล้วดูจากการเคลื่อนไหวของหุ้นในในกลุ่มที่แน่นอนฮะที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้เนี่ย ช่วงวันก่อนเนี่ยมีการปรับย่อตัวลงไปเนี่ยเป็นจังหวะไหมฮะคุณกรภัทรในแง่ของการสะสมเพื่อเล่นกับประเด็นนี้
จริงๆเป็นจังหวะมาก เพราะต้องบอกภาพหนึ่งก่อนว่าธีมนี้มันเป็น mega theme ไปแล้ว
อือฮึ
นะครับ mega theme นั่นหมายความว่าโอกาสในการเติบโตกลางยาวเนี่ยไม่มากก็น้อยมันคือเทรนด์ที่จะทำให้ทุกบริษัทเองมีโอกาสที่จะเติบโตผ่านรายได้ที่เร่งขึ้น
ครับ อือฮึ
เพราะว่าไทยนะครับแล้วก็
ครับ
Southeast Asia เนี่ยอยู่ในจุดที่กำลังเร่งพัฒนาเรื่องนี้อยู่นะครับ
อือฮึ
แต่ว่าทุกๆ tech company ขนาดใหญ่ที่เข้ามาเป็นการเติมเชื้อไฟให้มันเร่งเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่
อืม
NVIDIA มาจะทำให้ตัวโอกาสที่เราจะต่อยอดนะครับได้ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยต้องบอกว่าเราต้องคาดหวังนะครับ และก็ต้องลุ้นรัฐบาลนะครับว่าเขาจะสามารถที่จะทำให้ตัวเจนเซ่นหวงแล้วก็ NVIDIA นะมองไทยนะครับน่าจะลงทุนเพิ่มมากขึ้นมากไปกว่าแค่ศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งถ้าทำได้เนี่ยจะเป็นภาพที่บวกมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นธีมหุ้นพวกนี้ที่มันลงมาเนี่ยเป็นโอกาสครับที่จะซื้อลงทุนเพราะว่าโครงสร้าง
อืม
earning เนี่ยอยู่ในระดับที่กำลังเติบโตหรือกำลังฟื้นตัวในบางบริษัท และอีกสำคัญเรื่องหนึ่งตัวบางตัวที่เป็น mega theme เนี่ยมันจะมีภาพของตัว multiple unlock จำภาพนี้ไว้นะครับโดยเฉพาะ mobile operator อย่างพวก ADVANC อะไรพวกนี้นะครับอยู่ในจุด
อืม
อืม
ที่เดี๋ยวตลาดเองจะไม่ใช่แค่ปรับ earning ขึ้น จะมีการ unlock valuation ขึ้น เพราะเป็นเทรนด์ที่ earning กำลังเร่งตัว อาร์ โอ อี เนี่ยเข้าสู่wave ขาขึ้นรอบใหม่ครับผม
อืมอืมนะครับนอกเหนือจากกลุ่มนี้นะฮะมีอื่นๆไหมฮะในช่วงสถานการณ์แบบนี้ในแง่ของการเก็งกำไรนะครับ
ครับวันนี้short term เองก็บอกว่าตลาดเองผันผวนนะเพราะค่าเงินอ่อนนะครับแล้วก็
ครับ
bond yield ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าธีมแรกที่เราเลือกก็เลือกส่งออกไว้สักตัวหนึ่งนะครับใน
อือฮึ
short term แล้วก็เป็นส่งออกที่ earning ดีนะครับก็คือตัว
อือฮึ
CPF นะครับ
ครับ
ราคาเมื่อวันอังคารอาจจะลงมาเต็มแท่งเลยแต่ผมคิดว่า earning ที่แข็งแรงเนี่ยนะครับจะเป็นตัว support CPF ที่มีโอกาสฟื้นตัว ก็เก็งกำไรนะครับดูที่ ยี่สิบหก บาทนะครับกับ ยี่สิบเจ็ด บาทก่อนแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบห้า ครับ
อืม
อีกตัวหนึงเป็น ADVANC นี่แหละ ผมว่า ADVANC นี่เนี่ย พักมาอยู่ในจุดที่น่าสนใจแล้วนะครับราคาแถว
อือฮึ
สองร้อยเจ็ดสิบ บาทบวกลบ ถือว่าเป็นฐานที่เขาจะพยายามประคองตัวให้ได้นะครับ อย่าลืมว่า ADVANC เป็นหนึ่งในหุ้นที่จะเติบโตสูงนะครับ รับกับ megatheme เรื่องนี้นะ เรื่อง Infrastructure Technology
ครับ
แล้วก็ถ้าเราดูหุ้น Big Cap ขนาดใหญ่ที่เป็นเป้าของกองทุนขนาดใหญ่ในขาตัว High Yield นะ ตอนนี้พอไม่มีทับเนี่ยมันคือ ADVANC นะครับอย่าลืมภาพนี้แล้วกันนะครับ
อืม
แล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัว KTB ครับ แบงค์นะครับ เราทราบอยู่แล้วว่า นิมอาจจะแคบลงแต่ว่าด้วยภาพสิ่งที่มันฟื้นขึ้นนะ asset quality น่าจะดีขึ้น และ short term yield มันดีดๆมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นภาพบวกของตัว KTB ก็เก็งกำไรได้นะครับสำหรับ KTB นะครับ นี่เป็น สาม ตัวที่เราแนะนำในวันนี้ครับผม
อืมอย่าง ADVANC นี่ดูแนวต้านหรือราคาเป้าหมายไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เอ่อเป้าหมาย สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ with upside risk นะ ที่อาจจะมีการปรับประมาณการคือ earning ออกมาดีที่เราคิดจริงๆ แนวต้านดู
อืม
สองร้อยแปดสิบ กับ สองร้อยเก้าสิบ ก่อนครับ แนวรับอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท เอ่ออีกตัวนึงเป็น KTB นะครับ ก็แนวต้านดู ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบ ก่อนนะครับ แนวรับอยู่ที่ ยี่สิบจุดหก ครับผม
อืมนะครับ
อ่าโอเคคุณกรภัทรครับกราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ยินดีครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
คุณกรภัทรวรเชษฐ์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
อืมนะครับก็ดูภาพรวมวันนี้แนวรับนะฮะหนึ่งสี่หกเก้านะฮะแนวรับแรกก่อนนะฮะถ้าเอาไม่อยู่ก็หนึ่งสี่หกหนึ่งหรืออาจจะนู่นเลยฮะถ้า
อืม
worst case จริงๆนะฮะก็จะอยู่ที่ หนึ่งสี่ห้าสาม อันนี้ในแง่ของกรอบของแง่ของดัชนีนะครับในเชิงของตัวหุ้นนะครับคุณกรภัทรก็มองว่าอันดับแรกคือโอกาสก่อนที่หุ้นหลายๆตัวที่เป็นบลูชิพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่มีการย่อตัวไปเมื่อ สองสาม วันทำการที่ผ่านมาเป็นโอกาสในการสะสมได้นะครับอันนี้อันนี้ในแง่ของการสะสมแล้วก็มีหุ้นที่ลักษณะของการเก็งกำไรระยะสั้นๆสามหุ้นด้วยกันฮะมี
อืม
CPF Advance แล้วก็ KTB นะครับ